สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับแอดมินโฟนะครับ กับช่วง Talk about time สำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกา Smart Watch Active นะครับ ตอนนี้ Reebok ก็ได้ผลิตออกมาหลายรุ่นเลย แต่ผมจะมาพูดถึง 2 รุ่นที่กำลังเป็นที่นิยมสุดๆนะครับ ก็คือ Reebok Intentfit นะครับ กับ Reebok Activefit นะครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้า 2 รุ่นนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่เจ้า 2 ตัวนี้มีความเหมือนกันก็คือหน้าจอทรงกลม TFT นะครับ ซึ่งจะช่วยเรื่องความชัดความสวยงามครับ 2 ก็จะเป็นเรื่องสายซิลิโคน ซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้ จะเป็นสายซิลิโคนสามารถใส่ได้สบายแล้วก็เหมาะแก่การออกกำลังกายด้วยครับ 3 ก็จะเป็นเรื่องมาตรฐานกันน้ำ IP68 ซึ่งสามารถกันน้ำได้ทั้งน้ำฝน น้ำเหงื่อของเราครับ 4 Bluetooth 5.0 เชื่อมต่อได้ไวและเร็วแน่นอน แต่หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เจ้านาฬิกา 2 ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้หรือไม่ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเจ้า 2 เรือนนี้รองรับทั้งระบบ iOS และ Android เพียงแค่คุณโหลดแอปพลิเคชัน BoostFit และ DaFit ครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้นาฬิกาของเราได้ครับ เริ่มจากเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนมาที่เกี่ยวกับ QR code หลังจากนั้น เราก็เปิดสแกน QR code ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปตามลิงก์ แล้วก็จะเด้งมาที่หน้า Google Play นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดเปิดไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ให้เลือกวันเดือนปีเกิดความสูงน้ำหนักให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดอนุญาต แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดเปิดให้หมดเลยนะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่นาฬิกานะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เกี่ยวกับเวอร์ชันของเรานะครับ ให้ดูตรงเลขนี้นะครับ ด้านล่าง MAC Address นะครับ เท่านี้เราก็จะเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดของนาฬิกาได้ด้วย มีหน้าปัดให้เลือกตั้งหลายแบบเลยนะครับ แค่เราเลือกเพียงเท่านี้ หน้าปัดของเราก็จะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ Intentfit และก็ Activefit นะครับ โดยจะเริ่มจาก Intentfit ก่อน โดยวัสดุของ Intentfit ก็คือจะเป็นโลหะอัลลอยครับ ด้านหลังก็จะเป็นเซรามิก แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของเครื่องนี้จะเป็น 46 มิลลิเมตรครับ ต่อไปก็จะเป็น Activefit นะครับ โดยเครื่องนี้วัสดุทำมาจาก ABS ครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง 45 มิลลิเมตร และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของสายคาดมือครับ โดยตัวนี้จะมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีลวดลายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ส่วนของ Activefit ก็จะเป็นเรื่องของ วัสดุที่ดูมีความทน เหมาะกับกีฬาลุยๆ โดยความแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับของ 2 รุ่นนี้ก็คือตัว Intentfit นั้นจะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเม็ดมะยมไว้สำหรับปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่ม power นะครับ ส่วนตัว Activefit นะครับ ก็จะมีปุ่ม power อยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับ ซึ่งเวลาจะเปลี่ยนหน้าจอก็ต้องกดค้าง ที่หน้าจอนะครับ จึงจะสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ โอเคครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเจ้า 2 ตัวนี้มีจุดแข็งที่ต่างกันอย่างไรนะครับ โดยจะเริ่มจาก Activefit ก่อน โดยอย่างแรกนะครับ วัสดุของเจ้าตัวนี้ก็จะดูมีความแข็งแรงทนทานนะครับ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ UI เจ้าตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมาก 3 ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุที่กันน้ำกันฝุ่นนะครับ 4 จะเป็นเรื่องของราคาที่ค่อนข้างจะจับต้องได้ง่ายนะครับ โดยรวมแล้วเจ้าตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือนักศึกษานักเรียนที่อยากจะมีสมาร์ทวอทช์เรือนแรกเป็นของตัวเองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลย ส่วนตัว Intentfit นะครับ ก็จะมีวัสดุที่เป็นอัลลอยนะครับ ส่วนสายจะเป็นซิลิโคนที่มีความยืดหยุ่นหนานุ่มมากครับ 2. ฟังก์ชัน UI ที่ทันสมัย และใช้งานง่าย 3. หน้าจอที่มีความชัดและสวยงามครับ 4. ตัวนี้จะมีปุ่มเม็ดมะยมนะครับที่ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบ วัสดุที่เป็นโลหะอัลลอยนะครับ ดูพรีเมียม แล้วก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะตัดสินใจกันได้ไหมว่าจะเลือกรุ่นไหน ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้แอดมินโฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับรายการ Talk About Time ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ